ฮิตเลอร์เพียงคนเดียวเนี่ยสามารถทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองประเทศต่างๆก็เกิดความข้าวยากหมากแพง เพราะว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองมันก็ ธุรกิจต่างๆมันสูญเสียมันถูกทำลายไปหมด แล้วพอมาเกิดต้มยำกุ้งในประเทศไทยเมื่อปี 4041 ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับข่าวหรือได้รับผลกระทบจากการลดค่าเงินบาท แล้วพอมาช่วงโควิด -19 ก็เกิดการล็อกดาวน์ทั่วโลก แทบจะปิดโรงงาน การทำมาค้าขายแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย แล้วพอมาปีนี้นะครับ สหรัฐอเมริกาก็มีการเลือกตั้งใหม่ ก็ได้โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 ปีนี้ วันนี้หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศเรื่องภาษีขึ้นมาเนี่ยปั่นป่วนทั่วโลกตลาดหุ้นตกหมดนะครับ